ทำกับข้าวอะไรกินเนาะ ดีพี่น้องช่องอาแมะสระกราว อาแมะสระกราวแปลว่าคุณแม่บ้านนอกนะคะ พี่น้อง นานๆจะโชว์ฝีมือสักที จะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โขกโขกโขก พริกแห้งกระเทียมจ้ะ พริกแห้งเจ้านี้เขาอบมาแล้ว มันก็ เก็บไว้ได้นาน ดู กะเพราเก็บมาจากบ้านจ้ะกะเพราแดงกะเพรา ขาว วันไฮไลท์นี่วันนี้นี่ค่ะ อะไรอ่ะ ได้กบมาแล้วไม่กล้าฆ่าเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย ส่องไม่เป็นหรอกค่ะ มีคนใจดีเขาให้มา แล้วยังไงเนี่ยฮะ จะได้กินไหมล่ะ ไม่กล้าฆ่าซะด้วยสิทำไงอะ ว่าจะจัดการได้พี่น้องเอ้ย จะบ้าตาย มีไข่ด้วยนะคะ มีไข่ด้วย มีไข่ด้วย ให้มา7ตัว อ่ะ ลุยต่อ จะได้กินไหมนะวันนี้เนี่ย สุดๆเลย หั่นเล็กหั่นใหญ่แล้วแต่สะดวกค่ะ ชอบใครชอบมัน แม่ชอบหั่นเท่านี้แหละ ถ้าสับละเอียดมันจะเหมือนหมูสับ อ่ะ รอดูจะได้กินไหม20 กว่าปีแล้วไม่เคยฆ่าอะไรสักอย่างเลย ไปสั่งไปซื้อเอาให้เขาฆ่าให้สำเร็จรูป มันทางอ้อมไง ทางตรงไม่กล้าไง ใจไม่ถึงพอพี่น้อง จะได้กินไหมนี่ล่อไปกี่ชั่วโมงแล้วนี่ นั่งเจริญภาวนาอยู่เนี่ย สายไม่กินกบกินอึ่งผ่านเลยนะคะ ผ่านเลื่อนผ่านไปเลย กบธรรมชาติจ้ะ เขาส่งมาให้กินแค่นี้ก็บุญขนาดไหนแล้ว ทำเองเป็นหรือเปล่าไม่เป็นหรอก ส่องไม่เป็นหรอกกบหนีหมด ได้ยินเสียงแม่งหนีหมดเลย <laughs> ฮิฮิ หมุนมาเลย ดูแม่ครัวก่อน อ๋อรีไฟก่อนแป๊บนึง แม่ครัว โอ้โหยังไม่ได้ผัดเลยฉุนมาก ขอบอก <coughs> บ้านข้างๆขอโทษด้วยเด้อ เป็นคนไม่ชอบผัดอะไรแบบน้ำมันเยอะนะคะพี่น้อง ชอบใครชอบมัน สูตรใครสูตรมัน เจียวให้เหลือง ใส่กบลงไป คั่วให้เหลืองก่อน โอ้ ฉุนอยู่คนเดียว กบบ้านๆ ช่องนี้ไม่มีโอกาสได้เห็นอาแมะทำกับข้าวบ่อยๆ หรอก คั่วก่อน คั่ว เคี่ยวๆ ก่อน ผัดเองฉุนเอง เออ ยอดไหมล่ะ ไข่ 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 เห็นไหมไข่ เอาเหลืองๆ หน่อย สายไม่กินกบไม่กินเขียด เอ้ย ไม่กินอึ่งอ่าง ผ่านไปเลยนะคะ ขอร้อง ผ่านเลยจ้ะนี่ เห็นไหม กว่าจะได้กินเนี่ย ต้องรอฝนตก กบเลี้ยงมันก็มีอยู่จ้า แต่ว่าเราอยากกินกบธรรมชาติเนี่ยเนาะ โอ้ย <coughs> ปรุงเครื่องจักหน่อยแน่ อูมามิกับอาแมะไม่ค่อยถูกกันเด้อ ใครชอบมากน้อยใส่ตามสบาย กินแล้วมันคอแห้งอะค่ะ น่าจะแพ้ น่าจะแพ้อูมามิ เพราะว่าใส่น้อยๆ ได้อยู่ ใส่เยอะคอแห้งทั้งวันเลย อ่ะ ใส่อันนี้ไปนิดนึง แล้วแต่เด้อ ใครชอบยังไงก็ใส่เอา อาแมะไม่ค่อยเน้นพวกอันนี้เท่าไหร่ ชอบแบบผัดแห้งๆ หน่อย ขออภัยจ้าพี่น้องจ๋า ขนาดยังไม่ได้ใส่กะเพรานะเนี่ย ฉุนตับแลบ จามไปแปดบ้าน 10 บ้านนะ ทางบ้านขออภัยด้วยเด้อ ตักข้าวสวยรอเลย อ่ะ ขั้นตอนสุดท้าย กะเพราแดงด้วย กินแน่เอ้ย โอ้ย กว่าจะได้กิน กบ รอไป 8 ชั่วโมงครึ่ง อ่ะ เฮ้ย พัดลมมันโดนหรือเปล่า โอ้โห หอมมาก เหงื่อแตกเลย เข้าครัวทีเหงื่อแตก ดูวิธีร่อนก่อน ร่อน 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 กะเพราจบ กะเพราจบ อบ อบ หน้าตาแม่ไม่น่ากินกบกินอึ่งเป็น ปลาลงปลาร้า เอ้ย มักหลาย มักหลาย มีชาวบ้านเขาถามนะ ตอนกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆ บอก อันเนี้ยง อันเนี้ยง เนี้ยงภาษาแปลว่าลูกหลานเนาะ กินกบเป็นด้วยเหรอ เอ้ย กินปลาร้าเป็นด้วย โอ้ ตายแล้ว ไม่น่ามาถามแบบนี้เลยพี่น้อง ชิมก่อน ชิมก่อน อื้อหือ ก็ดีเลยค่ะ แซ่บ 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 แซ่บหลาย ตักใส่จาน จะปิดไฟก่อนหรือตักใส่จานก่อนพี่น้อง เอาที่สะดวก เนี่ย ทำกับข้าวไม่เคยเหมือนใครหรอกคนเนี้ย ป๊าด หอมอีหลีอีหลอ กะเพรากบในตำนานจ้า กว่าจะได้กิน โอ้โห ตาย กบ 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 กะเพรากบ กะเพรากบ สำหรับคลิปนี้ อาแมะก็ต้องขอกินให้ดูหนึ่งคำ แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปไหนก็ได้ถ้าชื่นชอบนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ อร่อย ไม่คาวด้วย ไข่อยู่ไหน ไข่ ไข่กบ ไข่กบ กินคนเดียวค่ะ ไม่ต้องใช้ช้อนกลาง อ้าม กินข้าวเด้อ อย่าดูอย่างอื่น ดูกบ กบอบอบ อีกสองคำ อีกคำหนึ่งก็ได้ แล้วรู้ไหม ว่าทำกับข้าวอะ ใส่อะไร กลัวน้ำมันกระเด็นใส่ ป้องกันไว้ก็ดีค่ะ เดี๋ยวเสียโฉม ไม่มีเงินไปศัลยกรรมหรอก นะคะ บ๊ายบาย รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ